สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองไหลมาเทมาเข้าสู่ชายคาบ้านใหญ่ใจดีจะเดินทางมาเหนือล่องใต้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอิติปิโสภควาพุทโธโมคาลามาเงินมีธัมโมโมคาลามาเงินมีสังโฆโมคาลามาเงินมีนักชายุติขอให้รวยขอให้รวยสาธุสาธุสาธุ อันดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณสุรพล คุณ คุณเมืองหรือคุณเฟื่อง คุณสุรพลคุณเฟื่องเนี่ย คุณเมืองอ๋อขอโทษนะ คุณพี่พัชรพรพร้อมด้วยคุณกิตินะครับเป็นเจ้าภาพลิเกหนึ่งพันบาทสาธุสาธุขอให้ คุณกิติ คุณกิติ คณะลิเกขึ้นข้างบนได้เลย มาได้รับ คุณพิเศษ นะครับเป็นเจ้าภาพ คุณเมือง คุณสุรพลคุณเฟื่อง มาได้รับนะครับชุดพิเศษบนเวทีแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วทำการแสดงกันเลย เอ่ออันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกินอะไรไปเรียนไม่ต้องถ่ายทอด
ใช่ใช่คุณกิติอยู่อยู่นั่นแหละ
ไม่ต้อง
มีมีอยู่มีชื่ออยู่ อ๋อเจ้าภาพลิเกได้ครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเจ้าภาพลิเกร่วมทำบุญได้ครับยี่สิบสี่สิบหกสิบร้อยสองร้อยนะครับได้เลยนะครับเอ เดี๋ยวก่อน คุณกิติ คุณพี่คุณพี่อยู่ใกล้ๆมาบอกชื่อใหม่ ได้ได้เขียนใหม่ชัดๆ คุณพี่กิติกับคุณพี่พัชรพร
ป้าไปไหน เพลงนิยมก็ยมมา ตกเป็นเหยื่อเธอคำเขารอ ลืมแล้วหรือบางกอกเพลงเขาบอกว่าอย่าไปเลย จงกลับมาเป็นสาวบางนาอย่างเคย หนุ่มบ้านนอกอกเอ้ยที่จนนี้เอ่ยและเลยต้องบาด จงเจ้าจะเปลี่ยนใจยัก ที่จะรักซับน้ำตา กลับคืนท้องนาดีกว่า